ตอนที่ร้อยหนึ่ง เรื่องที่สิบสอง นางปตาจารา ว่าด้วยสิ่งเดียวประเสริฐกว่าร้อยกว่าพัน ว่าไว้ดังนี้ นางปตาจาราว่าไว้ดังนี้ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระปตาจาราเถรี ตรัสพระคาถานี้ว่า โยจะวัสสะสตังชีเว อะปัสสัง อุทยัพพยัง เอกาหังชีวิตังไสโย ปัสสโต อุทยัพพยัง ดังนี้ ก็ผู้ใดไม่เห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมอยู่ พึงเป็นผู้อยู่ร้อยปี ความเป็นอยู่วันเดียวของผู้เห็นความเกิดและความเสื่อม ประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ของผู้นั้น ดังนี้ ความรักไม่เลือกชั้นวรรณะ ว่าไว้ดังนี้ ดังได้สดับมา นางปตาจารา นั้นได้เป็นธิดาของเศรษฐี ผู้มีสมบัติสี่สิบโกฏ ในกรุงสาวัตถี มีรูปร่างงาม ในเวลานางมีอายุได้สิบหกปี มารดาบิดาเมื่อจะรักษา จึงให้นางอยู่บนชั้น บนสุดของปราสาทเจ็ดชั้น ถึงเมื่อเป็นเช่นนั้น นางก็ยังสมคบกับคนรับใช้คนหนึ่งของตน ครั้งนั้น มารดาบิดาของนาง ยกให้แก่ชายหนุ่มคนหนึ่ง ในสกุลที่มีชาติเสมอกัน และกำหนดวัน วิวาหะ เมื่อวันวิวาหะนั้น ใกล้เข้ามา นางจึงพูดกับคนรับใช้ ผู้นั้นว่า ได้ยินว่า มารดาบิดา จักยกฉัน ให้แก่สกุลโน้น ในการที่ฉันไปสู่ตระกูล สามี ท่านแม้ถือบรรณาการเพื่อฉันมาแล้ว ก็จักไม่ได้เข้าไปในที่นั้น ถ้าท่านมีความรักในฉัน ก็จงพาฉันหนีไป โดยทางใดทางหนึ่งในบัดนี้ นี่แล คนรับใช้ นั้นรับว่า ดีละ ดีละนางผู้เจริญ แล้วกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น ฉันจักยืนอยู่ในที่ชื่อโน้นแห่งประตูเรือน แต่เวลาเช้าตรู่พรุ่งนี้ หล่อนพึงออกไปด้วยอุบายอย่างหนึ่งแล้ว มาในที่นั้น ในวันที่สอง ก็ได้ยืนอยู่ในที่ นัดหมายกันและกันไว้ ดังนี้ นางปตาจารา หนีไปอยู่กับคนใช้ ว่าไว้ดังนี้ ฝ่ายธิดาเศรษฐีนั้น นุ่งผ้าปอนปอน สยายผม เอารำทาสรีระกาย ถือหม้อน้ำออกจากเรือน เหมือนเดินไปกับพวกทาสี ได้ไปยังที่นั้นแต่เช้าตรู่ ชายคนรับใช้นั้นพานางไปไกลแล้ว สำเร็จการอาศัยอยู่ในบ้านแห่งหนึ่ง ไถนา ในป่าแล้ว ได้นำฟืนและผักเป็นต้นมา ธิดาเศรษฐี นอกนี้เอาหม้อน้ำมาแล้ว ทำกิจมีการ ทำกิจมีการตำข้าวและหุงต้ม เป็นต้นด้วยมือของตนเอง เสวยผลแห่งความชั่ว ของตน ครั้นนั้น สัตว์เกิดในครรภ์ตั้งขึ้นในท้องของนางแล้ว นางมีครรภ์แก่ แล้วจึงอ้อนวอนสามีว่า ใครๆ ผู้อุปการะของเรา ไม่มีในที่นี้ ธรรมดา มารดา บิดา เป็นผู้มีใจ อ่อนโยนในบุตรทั้งหลาย ท่านจงนำฉันไปยังสำนักของท่านเถิด ฉันจะคลอดบุตรในที่นั้น สามีนั้นคัดค้านว่า นางผู้เจริญ เจ้าพูดอะไร มารดาบิดาของเจ้า ฉันเห็นแล้ว พึงทำกรรมก่อน มีอย่างต่างๆ ฉันไม่อาจไปในที่นั้นได้ นางแม้อ้อนวอนแล้วอ้อนวอนอีก อ้อนวอนเล่าเล่า เมื่อไม่ได้ความยินยอม ในเวลาที่สามีนั้นไปป่า จึงเรียกคนคุ้นเคยมา สั่งว่า ถ้าเขามาไม่เห็นฉัน จักถามว่าฉันไปไหน พวกท่านพึงบอกความที่ฉันไปสู่เรือนแห่งตระกูลของตน ดังนี้แล้วก็ปิดประตูเรือนหลีกไป ฝ่ายสามีนั้นมาแล้ว ไม่เห็นภรรยานั้น จึงถามคนคุ้นเคย ฟังเรื่องนั้นแล้ว ก็ติดตามไปด้วยคิดว่า จักให้นางกลับ พบนางแล้ว แม้อ้อนวอน มีประการต่างๆ ก็มิอาจให้นางกลับได้ ทีนั้น ลมกัมมัชวาตของนางปั่นป่วนแล้วในที่แห่งหนึ่ง นางเข้าไปในระหว่างพุ่มไม้พุ่มหนึ่งพูดว่านาย ลมกัมมัชวาตของฉันปั่นป่วนแล้ว นอนเกลือกกลิ้งอยู่บนพื้นดิน คลอดเด็กโดยยากแล้ว คิดว่าเราพึงไปสู่เรือนแห่งตระกูลเพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้นสำเร็จแล้ว จึงกลับมาสู่เรือนสามี สำเร็จการอยู่ด้วยกันอีกเทียว สมัยอื่นครรภ์ของนางตั้งขึ้นอีก นางเป็นผู้มีครรภ์แก่แล้ว อ้อนวอนสามีโดยในก่อนนั้นแล เมื่อไม่ได้ความยินยอม จึงอุ้มบุตรด้วยสะเอวอีกไปอย่างนั้นเหมือนกันแล แม้สามีนั้นก็ติดตามไปพบแล้ว ก็ไม่ปรารถนาจะกลับ ครั้นนั้นเมื่อชนเหล่านั้นเดินไปอยู่ มหาเมฆอันมิใช่ฤดูกาลเกิดขึ้น ท้องฟ้าได้มีท่อธารตกลงไม่มีระหว่าง ฝนตกไม่มีหยุด ดังสายฟ้าแผดเผาอยู่โดยรอบ ดังจะทำลายลงมา ด้วยเสียงแผดแห่งมหาเมฆ ในครั้งนั้น ลมกัมมัชวาทของนางปั่นป่วนแล้ว นางเรียกสามีมากล่าวว่า นาย ลมกัมมัชวาทของฉันปั่นป่วนแล้ว ฉันไม่อาจจะทนได้ ท่านจงรู้สถานที่ฝนไม่รดดิฉัน สามีนั้นมีมีดอยู่ในมือ ตรวจดูข้างโน้นข้างนี้ เห็นพุ่มไม้ซึ่งเกิดอยู่บนจอมปลวกแห่งหนึ่ง เริ่มตัดกิ่งไม้นั้น ลำดับนั้น อสรพิษมีพิษร้ายกาจตัวหนึ่ง ได้เลื้อยออกมาจากจอมปลวก กัดเขาในขณะนั้นนั่นแล สรีระของเขามีสีเขียว ดังถูกเปลวไฟอันตั้งขึ้นในกายภายในไม่อยู่ ล้มลงในที่นั้นนั่นเอง ฝ่ายภรรยานอกนี้เสวยทุกข์อย่างมหันต์ทีเดียว แม้มองดูทางมาของเขาอยู่ ก็มิได้เห็นเขาเลย จึงคลอดบุตรคนอื่นอีก ทารกทั้งสองทนกำลังแห่งแดดลมและฝนไม่ได้ ก็ร้องไห้ลั่น นางเอาทารกแม้ทั้งสองคนนั้นไว้ในที่ระหว่างอุทรกอดเอาไว้ ยืนเท้าแผ่นดินด้วยเข่าและมือทั้งสอง ให้ราตรีล่วงไปแล้ว สรีระทั้งสิ้นได้เป็นดังใบไม้เหลือง เหมือนไม่มีโลหิต เมื่ออรุณขึ้น นางอุ้มบุตรคนหนึ่ง ซึ่งมีสีดังชิ้นเนื้อด้วยสะเอว จูงบุตรนอกนี้ด้วยมือกล่าวว่ามาเถิดพ่อ บิดาของเจ้าไปโดยทางนี้ ดังนี้แล้วก็เดินไปตามทางที่สามีไป เห็นสามีนั้นล้มตายบนจอมปลวกมีสีเขียว ตัวกระด้าง ร้องไห้รำพันว่า เพราะอาศัยเราสามีของเราจึงตายที่หนทางเปลี่ยว ดังนี้แล้วก็เดินไป ดังนี้ นางเห็น แม่น้ำอจิรวดีเต็มเปี่ยมด้วยน้ำมีประมาณเพียงเข่ามีประมาณเพียงนมเพราะฝนตก ตลอดคืนยันรุ่งไม่อาจลงน้ำพร้อมกับทารกสองคนได้ เพราะตนมีความรู้อ่อนจึงพักบุตรคนใหญ่ ไว้ใน ที่ฝั่งนี้ อุ้มบุตรคนเล็กนอกนี้ไปฝั่งโน้นลาดกิ่งไม้ไว้ให้บุตรนอนแล้วคิดว่าจะไป ที่อยู่ของบุตรคนโตนี้ไม่อาจละบุตรอ่อนไว้ได้กลับดูแลแล้วแล้วเล่าเล่า เดินไปไม่อาจละบุตรอ่อนได้กลับแลดูแลดูแล้วแล้วเล่าเล่าเดินไป ครั้นในเวลาที่นางถึงกลางแม่น้ำอจิรวดีเหยี่ยวตัวหนึ่งเห็นเด็กทารกนั้นก็โฉบลงมาจากอากาศด้วยสำคัญว่าเป็นชิ้นเนื้อ นางเห็นมันโฉบลงมาเพื่อต้องการบุตรจึงโบกมือทั้งสองขึ้นร้องด้วยเสียงดังสามครั้งว่าสู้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 เหยี่ยวไม่ได้ยินเสียงนั้นเลยเพราะไกลกันจึงเฉียวเด็กบินขึ้นไปในเวหาไปแล้วแม้บุตรผู้ยืนอยู่ที่ฝั่งนี้เห็นมารดายกมือทั้งสองขึ้นร้องเสียงดังทำท่าทางกลางแม่น้ำจึงโดดลงในแม่น้ำโดยเร็วด้วยสำคัญว่ามารดาเรียกเราเหยี่ยวเฉียวบุตรอ่อนของนางไปบุตรคนโต ถูกน้ำพัดไปด้วยประการฉนี้นางทราบข่าวว่า มารดา บิดาตายอีกว่าไว้ดังนี้นางเดินร้องไห้รำพันว่าบุตรของเราคนหนึ่งถูกเหยี่ยวเฉียวไปอีกคนหนึ่งถูกน้ำพัดไปสามีก็ตายเสียในที่เปลี่ยวพบบุรุษคนหนึ่งเดินมาสู่กรุง พบบุรุษคนหนึ่งเดินมาแต่กรุงสาวัตถีจึงถามว่าพ่อท่านอยู่ที่ไหนบุรุษนั้นกล่าวว่าฉันอยู่ในกรุงสาวัตถีละแม่ธิดาเศรษฐีกล่าวว่าตระกูลชื่อโน้นเห็นป่านนี้ใกล้ถนน ในกรุงสาวัตถีมีอยู่ พ่อทราบไหม พ่อ บุรุษนั้นกล่าวว่า ฉันทราบแม่ แต่อย่าถามถึงตระกูลนั้นเลย เพราะท่านรู้จักตระกูลอื่น ก็จงถามเถิด ธิดาเศรษฐีกล่าวว่า กรรมด้วยตระกูลอื่นของฉันไม่มี ฉันถามถึงตระกูลนั้นเท่านั้นแหละพ่อ บุรุษนั้นกล่าวว่า แม่ ฉันบอกก็ไม่ควร ธิดาเศรษฐี กล่าวว่า บอกฉันเถิดพ่อ บุรุษนั้นกล่าวว่า วันนี้แม่เห็นฝนตกคืนยันรุ่งไหม ธิดาเศรษฐีกล่าวว่า ฉันเห็นพ่อ ฝนนั้นตกคืนยันรุ่ง เพื่อฉันเท่านั้น ไม่ตกเพื่อคนอื่น แต่ฉันจะบอกเหตุที่ฝนตกเพื่อฉัน แก่ท่านภายหลัง ท่านโปรดบอกความเป็นไปในเรือนเศรษฐีนั้นแก่ฉันก่อน บุรุษนั้นกล่าวว่า แม่ วันนี้ในตอนกลางคืน เรือนล้มทับแม้คนทั้งสาม คือเศรษฐีหนึ่ง ภรรยาเศรษฐีหนึ่ง บุตรเศรษฐีหนึ่ง ทั้งสามคนนั้นถูกเผาในเชิงตะกอนเดียวกัน แม่เอ๋ย ควันนั้นยังปรากฏอยู่ ดังนี้ ขณะนั้นนางไม่รู้สึกถึงผ้านุ่ง ซึ่งได้หลุดลงถึงความเป็นคนวิกลจริตยืนตะลึงอยู่ ร้องไห้ลำพัน บ่นเพ้อส่วนเซไปว่า บุตรสองคน ตายเสียแล้ว สามีของเราก็ตายเสียแล้วที่ทางเปลี่ยว มารดา บิดา และพี่ชายก็ถูกเผาอยู่บนเชิงตะกอนเดียวกัน ดังนี้ คนทั้งหลายเห็นนางแล้ว เข้าใจว่าเป็นหญิงบ้าบ้า จึงถือเอาหยากเยื่อโกยฝุ่นโปรยลงบนศีรษะขว้างด้วยก้อนดิน ดังนี้ พระศาสดาประทับนั่งแสดงธรรมอยู่ในท่ามกลางบริษัทสี่ ในพระเชตวันมหาวิหารได้ทอดพระเนตรเห็นนางผู้บำเพ็ญบารมีมาแสนกับสมบูรณ์ด้วยอภินิหารเดินมาอยู่ ดังนี้ นางได้ตั้งความปรารถนาไว้ในชาติก่อนๆว่าไว้ดังนี้ได้ยินว่าในกาลแห่งพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระนางปตาจารานั้นเห็นพระเถรีผู้ทรงวินัยรูปหนึ่งอันพระปทุมุตตระศาสดาทรงตั้งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ดังท้าวสักกะจับที่แขนตั้งไว้ในสวน นันทวันจึงทำคุณความดีแล้วตั้งความปรารถนาไว้แม้หม่อมฉันพึงได้ตำแหน่งเลิศกว่าพระเถรีผู้ทรงวินัยทั้งหลายในสำนักพระพุทธเจ้าเช่นกับพระองค์ พระปทุมุตตระพุทธเจ้าทรงเล็งอนาคตังสญาณไปก็ทราบว่าความปรารถนาจะสำเร็จจึงพยากรณ์ว่าในอนาคตกาลหญิงผู้นี้จะเป็นผู้เลิศกว่าพระเถรี ผู้ทรงวินัยทั้งหลาย มีนามว่าปตาจาราในศาสนาของพระสมณโคดมพุทธเจ้าดังนี้ พระศาสดาทรงเห็นนางผู้มีความปรารถนาตั้งไว้แล้วอย่างนั้นผู้สมบูรณ์ด้วยอภินิหารกำลังเดินมา แต่ในที่ไกลเทียว ทรงดำริว่าเว้นเราเสียผู้อื่นชื่อว่าสามารถจะเป็นที่พึ่งของหญิงผู้นี้ได้ไม่มีจึงได้ทรงนำนางโดยประการที่นางจะบ่ายหน้าสู่วิหารเดินมาบริษัทเห็นนางแล้วจึงกล่าวว่าท่านทั้งหลายอย่าให้หญิงบ้านี้มาที่นี้เลยพระศาสดาตรัสว่าพวกท่านจงหลีกไปอย่าห้ามเธออย่าห้ามเธอในเวลานางมาใกล้จึงตรัสว่าจงกลับได้สติเถิดน้องหญิงจงกลับได้สติเถิดน้องหญิงนางกลับได้สติด้วยพุทธานุภาพในขณะนั้นนั่นเองในเวลานั้นนางกำหนดความที่ผ้านุ่งหลุดได้แล้วให้เกิดหิริโอตตัปปะขึ้นจึงนั่งกระโยงลำดับนั้นบุรุษผู้หนึ่ง จึงโยนผ้าห่มให้นาง นางนุ่งผ้าแล้วเข้าไปเฝ้าพระศาสดาถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ แทบพระบาททั้งสองซึ่งมีวรรณะดังทองคำแล้ว ทูลว่าขอพระองค์จงทรงเป็นที่พึ่งแก่หม่อมฉันเถิดพระเจ้าข้า เพราะว่าเหยี่ยวเฉียวบุตรคนหนึ่งของหม่อมฉันไป คนหนึ่งถูกน้ำพัดไป สามีตายที่ทางเปลี่ยว มารดาบิดาและพี่ชายถูกเรือนทับตาย เขาเผาบนเชิงตะกอนเดียวกัน ดังนี้ พระศาสดาทรงสดับคำของนาง จึงตรัสว่าอย่าคิดเลย อย่าคิดเลย ปตาจารา เธอมาสู่สำนักของผู้สามารถจะเป็นที่พึ่งพำนักอาศัยของเธอได้แล้ว เหมือนอย่างว่าบัดนี้บุตรคนหนึ่งของเธอถูกเหยี่ยวเฉียวไป คนหนึ่งถูกน้ำพัดไป สามีตายแล้วที่ทางเปลี่ยว มารดาบิดาและพี่ชายถูกเรือนทับฉันใด น้ำตาที่ไหลออกของเธอผู้ร้องไห้อยู่ในสงสารนี้ ในเวลาที่ปิยชนมีบุตรเป็นต้นตายยังมากกว่าน้ำแห่งมหาสมุทรทั้งสี่ก็ฉันนั้นเหมือนกันดังนี้แล้ว ตรัสพระคาถานี้ว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่มีประมาณน้อย น้ำตาของคนผู้อันทุกข์ถูกต้องแล้วเศร้าโศกมิใช่น้อยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรนั้นเหตุไรเธอจึงประมาทอยู่เล่าแม่น้องดังนี้เมื่อพระศาสดาตรัสสอนมตัตคะปริยายสูตรอยู่อย่างนั้นความโศกในสรีระของนางได้ถึงความเบาบางแล้วลำดับนั้นพระศาสดาทรงทราบที่นางผู้มีความโศกเบาบางแล้ว ทรงเตือนสติแล้วตรัสว่าปตาจารา ขึ้นชื่อว่าปิยชนมีบุตรเป็นต้นไม่อาจเพื่อเป็นที่ต้านทาน ไม่เป็นที่พึ่ง หรือเป็นที่ป้องกันของผู้ไปสู่ปรโลกได้เพราะฉะนั้นบุตรเป็นต้นเหล่านั้น ถึงมีอยู่ถึงมีอยู่ก็ชื่อว่าย่อมไม่มีทีเดียวส่วนบัณฑิตชำระศีลแล้วควรชำระทางที่ยังสัตว์ให้ถึงนิพพานของตนเท่านั้นเมื่อจะทรงแสดงธรรมได้ตรัสพระคาถานี้ว่าบุตรทั้งหลายไม่มีเพื่อต้านทานบิดา ก็ไม่มีถึงพวกพ้องก็ไม่มีเมื่อบุคคลถูกความตายครอบงำแล้วความต้านทานในญาติทั้งหลายย่อมไม่มีบัณฑิตทราบ อำนาจประโยชน์นั้นแล้วสำรวมในศีลพึงชำระทางไปสู่นิพพานโดยเร็วทีเดียวในการจบเทศนานางปตาจาราเผากิเลสเผากิเลสมีประมาณ เท่าฝุ่นในแผ่นดินใหญ่แล้วตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ชนเหล่าอื่นเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล นางปตาจาราทูลขอบวชฝ่ายนางปตาจารานั้นเป็นพระโสดาบันแล้วทูลขอบรรพชากะพระศาสดาพระศาสดาทรงส่งนางไปยังสำนักของพวกภิกษุณีให้บรรพชาแล้วนางได้อุปสมบทแล้วปรากฏชื่อว่าปตาจาราเพราะนางกลับความประพฤติได้คือเพราะมีความประพฤติเว้นจากผ้าก็มี ดังนี้วันหนึ่งนางกำลังเอาหม้อตักน้ำล้างเท้าเทลง น้ำนั้นไหลไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ขาดครั้งที่สองน้ำที่นางเทลงได้ไหลไปไกลกว่านั้นครั้งที่สามน้ำที่เทลง ได้ไหลไปไกลแม้กว่านั้นด้วยประการฉนี้นางถือเอาน้ำนั้นนั่นแลเป็นอารมณ์กำหนดวัยทั้งสามแล้วคิดว่าสัตว์เหล่านี้ ตายเสียในปฐมวัยก็มีเหมือนน้ำที่เราเทลงครั้งแรกตายเสียในมัชฌิมวัยก็มีเหมือนน้ำที่เราเทครั้งที่สองไหลไปไกลกว่านั้นตายเสียในปัจฉิมวัยก็มีเหมือนน้ำที่เราเทลงครั้งที่สามไหลไปไกลแม้กว่านั้นดังนี้ พระศาสดาประทับใน พระคันธกุฎีทรงแผ่พระรัศมีไปเป็นดังประทับยืนอยู่เฉพาะหน้าของนาง ตรัสว่าปตาจารา ข้อนั้นอย่างนั้น ข้อนั้นอย่างนั้น ด้วยว่าความเป็นอยู่วันเดียวก็ดี ขณะเดียวก็ดี ของผู้เห็นความเกิดขึ้น และความเสื่อมแห่งปัญจขันธ์เหล่านั้น ประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ร้อยปี ของผู้ไม่เห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปแห่งปัญจขันธ์ ดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงตรัสพระคาถานี้ว่า โยจะวัสสะสตังชีเว อะปัสสัง อุทยัพพยัง เอกาหังชีวิตัง ไสโย ปัสสโต อุทยัพพยัง ดังนี้ ก็ผู้ใด ไม่เห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมอยู่ พึงเป็นผู้อยู่ร้อยปี ความเป็นอยู่วันเดียวของผู้เห็นความเกิดและความเสื่อม ประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ของผู้นั้น ดังนี้ บทว่าอปัสสัง อุทยัพพยัง คือไม่เห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมอยู่ ด้วยลักษณะยี่สิบห้าแห่งปัญจขันธ์ บทว่าปัสสโต อุทยัพพยัง คือความเป็นอยู่แม้วันเดียวของผู้เห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อม แห่งปัญจขันธ์เหล่านั้น ประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ของบุคคลนอกนี้ ในเวลาจบเทศนา นางปตาจาราบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณทั้งหลายดังนี้แล จบเรื่องนางปตาจาราเพียงเท่านี้